ก็ใช้ถุงน้ำนี่แหละค่ะ ช่วยนะคะ ให้กดจมลงไป ถุงน้ำนี่ความยาวมัน วางไปบนนี้
แมวรักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป
ดูด้วยนะคะ บางทีดอกขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นเคี้ยวอยู่นะ
ขนมใคร
มาซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ซื้อที่ บอก ถึง กระบวนการ ใส่น้ำขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตาดิง คนให้เกลือละลายค่ะ วางไปบนนี้
แมวรักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป
ก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างนะคะ <laughs> เป็นธรรมดานะคะ เดี๋ยวพอผูกเข้ากันมันยากหน่อยนึง ดูด้วยนะคะ บางทีดอกมันแยกตัวออกจากกัน หมดแล้วนะ มันแยกตัวออกจากกัน หมดแล้วนะ ก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างนะคะ <laughs> เป็นธรรมดานะคะ เดี๋ยวพอผูกเข้ากันมันยากหน่อยนึง วางไปบนนี้
แมวรักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป อันนี้แขวนนี่นะแขวนเตา
ครับผม ขอบคุณครับ อยู่ เกลือนะคะ เกลือ ใส่ลงไปแล้วก็คนด้วยนะคะ เกลือนะคะ เกลือ ใส่ลงไปแล้วก็คนด้วยนะคะ จริงเรา ไม่เยอะ ลองมาดูเกลือ
กินอะไรยังไก่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ่ายวิดีโออยู่รินน้ำออกนิดนึงแล้วก็ มีวิธีนะคะให้ใส่น้ำปูนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ดองตะลิงปลิงก่อนนะคะ ดองเสร็จก็เดี๋ยวจะได้ใส่ในน้ำเชื่อม รอมันเกินนะคะ เดี๋ยวเราแกะรินน้ำออก คนให้เกลือละลายค่ะ รินน้ำออกนิดนึงแล้วก็ มีวิธีนะคะให้ คนให้เกลือละลายค่ะ อีก2 วันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แบ่งสูตรนะคะ แบ่งสูตรอาหารนะคะ อีก2 วันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แบ่งสูตรนะคะ แบ่งสูตรอาหารนะคะ ก็อาจจะมีรอยอยู่บ้างนะคะ <laughs> เป็นธรรมดานะคะ เดี๋ยวพอผูกเข้ากันมันยากหน่อยนึง รินน้ำออกนิดนึงแล้วก็ มีวิธีนะคะให้เรา ไม่เยอะ ลองมาดูเกลือ
กินอะไรยังหิวไก่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ่ายวิดีโออยู่ตะลิงปิงมันจมลงไปให้ จมลงไปในน้ำเกลือให้หมด ก็คือ ดูด้วยนะคะ บางทีดอกน้ำออกนิดนึง กะไม่ถูก ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ใช้น้ำเนี่ย วางไปบนนี้
แมวลักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป
รินน้ำออกนิดนึงแล้วก็ มีวิธีนะคะให้ขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เก็บเคี้ยวอยู่นะ
ขนมใคร
มาซื้ออะไรนะ
ไม่ซื้อที่ ก็ ใช้ถุงน้ำนี่แหละค่ะ ช่วยนะคะ ให้กดจมลงไป ถุงน้ำนี่ความยาวมัน
อันนี้แขวนนี่นะเตา
ครับผม ขอบคุณครับ ลองชิมหน่อยหนึ่ง รินน้ำออกนิดนึง กะไม่ถูก ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะใช้น้ำเนี่ยจริงเรา ไม่เยอะ ลองมาดูเกลือ
กินอะไรยังเหนียวไก่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ่ายวิดีโออยู่ขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นเคี้ยวอยู่นะ
ขนมใคร
มาซื้ออะไรเหรอ
ไม่ซื้อที่ บอก เป็นการทดลองทำสูตร นี้ครั้งแรกนะคะ ทดลองทำ ลูกเกด จากตะลิงปิง โอเคค่ะ แล้วเราก็ อยู่ เกลือนะคะเกลือ
อะไร
ใส่ลงไปแล้วก็คนด้วยนะคะ ลองชิมหน่อยหนึ่ง เอาน้ำใส่ถุงแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดู ตอน ถึง กระบวนการ ใส่น้ำขนาดนี้นะคะเพราะว่าตะลิงปิงจะลอยอยู่เหนือน้ำเราก็ใช้ นี่ค่ะลงไปกดให้จมลงไปนะคะ เอาน้ำใส่ถุงแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดู ตอนใส่น้ำปูนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะดองตะลิงปลิงก่อนนะคะดองเสร็จก็เดี๋ยว จะได้ใส่ในน้ำเชื่อม รอจะลอยอยู่เหนือน้ำเราก็ใช้ นี่ค่ะลงไปกดให้จมลงไปนะคะ ก็ใช้ถุงน้ำนี่แหละค่ะ ช่วยนะคะให้กดจมลงไปถุงน้ำนี่ความยาวมัน เอา ตะลิงปิง ใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ดูด้วยนะคะบางทีดอก เอาน้ำใส่ถุงแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอดู ตอน
อันนี้แขวนนี่นะแขวนเตา
ครับผม ขอบคุณครับ อีก2 วันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แบ่งสูตรนะคะ แบ่งสูตรอาหารนะคะ วางไปบนนี้
แมวลักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป
วางไปบนนี้
แมวลักขนมมาเลย แมว
โอ้เก็บไว้ใต้ฝาเลย
หมดแล้วเอาไป
โอเคค่ะ แล้วเราก็ ตะลิงปิงมันจมลงไปให้ จมลงไปในน้ำเกลือให้หมด ก็คือมันแยกตัวออกจากกัน หมดแล้วนะ รินน้ำออกนิดนึง กะไม่ถูก ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ใช้น้ำเนี่ยรินน้ำออกนิดนึง กะไม่ถูก ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ใช้น้ำเนี่ย ขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เห็นเคี้ยวอยู่นะ
ขนมใคร
มาซื้ออะไรนะ
ไม่ซื้อที่ บอก ถึง กระบวนการ ใส่น้ำขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตะลิงปิงมันจมลงไป